สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู แม็กยิงกันนะครับ ตัวนี้เป็นแม็กยิงของ ELFEN นะครับ เดี๋ยวนะดูรายละเอียดนิดนึงตัวนี้ เป็นของ ELFEN นะครับ TP แปด S นะครับ ตัวนี้ตัว ตัวแม็กมันก็จะเป็นพลาสติกนะฮะ ก็ใช้งานกับงานที่เบาๆหน่อยนะฮะ ใช้งานหนักไม่ได้นะตัวนี้ ใช้งานเบาๆนี้ก็ใช้ได้อยู่ นะฮะ ชั่วคราวนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวมาบอกรายละเอียดนิดนึงนะครับ ตัวนี้มันใช้กับลวดเย็บอ่านะมันจะบอกไว้อยู่นะครับ ลวดเย็บเบอร์ยี่สิบสี่ทับหกนะฮะ ยี่สิบสี่ทับหกอ่าวงเล็บเบอร์สาม หรือถ้าไม่คุ้นก็เนี่ยตัวนี้เลยนะครับ ยี่สิบสี่ทับหก ลวดเบอร์สามทั่วไป ตัวนี้เป็นเบอร์ที่หาซื้อง่ายง่ายสุดเลยครับเบอร์นี้นะฮะ แล้วอีกเบอร์หนึ่งมันก็เป็นยี่สิบสี่ทับแปด ยี่สิบสี่ทับแปดนะฮะก็จะเป็นเบอร์นี้ แต่ยี่สิบสี่ทับแปดจะหาซื้อยากหน่อยนะฮะ ก็ใช้เบอร์นี้ในการหาซื้อง่ายตามร้านทั่วไปน่าจะมีหมด ร้านเครื่องเขียนทุกร้านมีนะครับเบอร์นี้ มีอยู่แล้ว แต่พวกเบอร์ยี่สิบสี่ทับแปดหรือยี่สิบสามทับหกแล้วก็ ที แปด พวกนี้มันจะหาซื้อยากนะฮะ เอาเป็นว่าหารุ่นที่ใช้ง่ายๆเลยแล้วกันราคาถูกด้วยนะรุ่นนี้ ก็ต้องใช้ลวดเบอร์สามนะครับ โอเคนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นแบบโครงสร้างเป็นพลาสติกนะครับ นะฮะ เป็นโครงสร้างพลาสติกอาจจะไม่ทนทานแข็งแรงเท่าไหร่นะฮะ อย่างที่บอกรับงานหนักไม่ได้ นะครับ แต่ตัวนี้นะครับ เท่าที่ลองนะฮะ มันสามารถใช้ลวดเบอร์ ที สามขีดสิบ ได้นะฮะที่ลอง ตัวนี้ถ้าหาซื้อ เบอร์ใดเบอร์หนึ่งก็ได้ฮะ เบอร์สามนี่ตัวลวดจะสั้นกว่า ตัว ที สามทับสิบ นี่ ลวดมันจะยาวฮะ ใช้เย็บมันก็จะได้ลึกกว่า แต่ลึกกว่านี่บางทีตัว เครื่องยิงมันแรงมันจะน้อยไปหน่อยตัวนี้เป็นพลาสติกนะฮะ อาจจะใช้ ยิงไม่เข้านะฮะเพราะลวดมันยาวเกิน แต่ถ้าเป็นงานอ่างานไม้ที่เป็น แบบบางๆหรืองานไม้เนื้ออ่อนอันนี้ตัวนี้ก็พอใช้ได้อยู่ นะครับ ถ้าเกิดว่า เบอร์ใดเบอร์หนึ่งหาไม่ได้ก็ใช้ทดแทนกันได้ นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เบอร์นี้เป็นหลักแล้วกันเพราะหาซื้อง่ายสุดนะครับ ตัวนี้มัน ข้อดีของมันคือ มันสามารถใช้เป็นเย็บเล่มได้ด้วยนะฮะตัวนี้จะเป็นตัว เสริมเข้ามาให้เราสามารถเย็บเล่มได้ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะ เย็บเล่มกันยังไงนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ การใส่ลวดนะครับ การใส่ลวด เดี๋ยวมาดูนิดนึง บางทีมีหลายท่านหลายคนอาจจะใส่ ไม่ถูกหรือใส่ ลำบากนะฮะ อาจจะใส่ผิดพลาดแล้วมันยิงใช้งานไม่ได้นะฮะเวลาใส่ก็เนี่ยพับอันนี้มาก่อน นะครับ พับมาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็นี่ กด นะมันมีตัวกดนะ กดให้ดึงออกมานะครับ การใส่ลวดนะครับก็ใส่หงายเข้าไปอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ดันอันนี้ ดันเข้าไปให้มันดัง อ่ามันจะมีเสียงดังก็คือล็อกเรียบร้อยนะครับ อ่ะตัวนี้เดี๋ยวเรามายิงทดลองดูยิงไม้เนื้ออ่อนก่อนนะฮะ อ่าโอเคนะครับ อ่าอันนี้ ได้เรียบร้อย นะครับ เอาละถ้าเกิดจะเป็นการเย็บเล่มขึ้นมานะฮะ ถ้าเรามีอันนี้ก็สามารถใช้เย็บเล่มได้นะครับ มาดูกันอันนี้กระดาษ ตัวนี้ก็หนาประมาณสิบห้าแผ่นนะครับ อ่าสิบห้าแผ่น เย็บเล่มแล้วก็นี่ พับตัวนี้เข้ามานะครับ อันนี้ก็สอด สอดเข้าไป นะครับ ยิงมานี่อีกข้างก็จะพับใช้เป็นเม็กปกติธรรมดาได้นะครับ ใช้เย็บเข้าเล่มได้ ครับ อ่า อ่าเดี๋ยวเรามาดูถ้าสักสามสิบแผ่นอันนี้พอนี้มันสิบห้านะครับแล้วก็พับ เดี๋ยวพับครึ่งมาดูหน่อยให้เป็นสามสิบแผ่น นะ นะครับ อืม เอสามสิบแผ่นก็พอได้อยู่นะฮะ แต่มันก็ลวดก็จะโผล่มาน้อยหน่อยหนึ่ง แต่ก็ยังพอใช้งานได้สามสิบแผ่นนะครับ ซึ่ง ลวดของตัวรุ่นนี้ก็รับได้สูงสุดเนี่ยไม่เกินประมาณนี้สามสิบแผ่นนะครับ อ่าแหละครับตัวนี้ก็ถือว่า คุ้มค่าราคาอยู่นะ ราคาไม่แพงนะตัวนี้เป็นเป็นพลาสติก ของยี่ห้อ ELFEN ELFEN มันก็จะเป็น แบรนด์ของในเครือของตราช้างอยู่นะครับ ถ้าดูง่ายๆนะฮะ ก็จะเป็นแบรนด์แบรนด์ล่างราคาถูกของตราช้างนะครับ โอเคนะครับ สำหรับรายละเอียดของแม็กยิง elfen TP แปด S ก็เอามาให้ดูรายละเอียดเพียงแค่นี้นะครับ อ่าโอเคครับ ขอบคุณครับ